ตามคอมเมนต์ อี พี ที่หกโดยเอมิลี่สายคลีจากคนนี้เลยและถ้าใครอยากให้ว่าทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะถ้าพร้อมกันแล้วเนื่องด้วยปัญหาเทคนิคนิดหน่อยไฟล์มันเสียคลิปมันก็เลยต้องไปอัดย้อนหลังกันนะและถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลย กูเอาสายมาถูกปะเนี่ย แป๊บนึง โอ้ยเฮียเอ้ย มันจะสู้ไม่ได้วะเฮ้ย เฮ้ยเฮียมันรู้ได้ยังไง เฮ้ยข้างล่างเอาเลยเพื่อนเอาแล้วเฮ้ยได้เนี่ยสตันเนี่ยโอ้โหโอ้แม่นแม่นโอ้แม่นโอ้ย เฮ้ยเดือดกันจังวะเฮ้ยโอ้ยเอาวะเอาวะเอาวะโอ้ย โคตรเยอะ ไอ้เหี้ยน้องนมกูมันชอบหายไปไหนวะเฮ้ยข้างล่างใครเมานม อุ้ยยาอุ้ยยาอุ้ยโอ้ตีให้กูด้วยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย กดตี กดตี ทำไม ทำโอ้ยเฮีย อุ้ยเกือบ โบ้งเรียบร้อยหายไปเลย <laughs> คนละไม้คนละทีเออเนี่ยเชื่อไหมกูเล่นมาเนี่ยกูยังไม่เจอน้องซาลาเปาน้องเต้านมกูเลยเนี่ยมันหายไปไหนวะ หนีพี่ไปไหนจ้ะน้องเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพวกมึงเล่นที่อะไรกันแล้วนะเฮ้ยแบ่งบ้างดิเฮ้ย <laughs> เล่นเล่น มันมันเงียบมันเซียนกูบอกแล้วมันไม่เล่นเองมันใช้ร่างทรงโคควายเล่นอยู่เออมันเปิดไม่ได้ไงเพราะว่าเดี๋ยวเปิดจะรู้ว่าโคควายเล่นอยู่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่อย่าเปิดเองนะเฮีย โป้งเฮ้ยเฮียเพียบเลยสัตว์ โป้งโป้ง โป้ง อยากอยากเปิดเองนะ <laughs> อยาก เออเจอเรียวมาตัวเดียวก็ดีเห็นอยู่ตัวเดียวดีอยู่แล้วเปิดแบบพวกกูเฉยเลย ทำอะไรอ่ะซูมร้านเหรอ <laughs> โอ้ยอยากทัชอยากสัมผัส อยากทัชอยากสัมผัสเต้า <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโหโคตรแรงแต่ไม่ไม่ตายเฮีย โป้งโป้งโป้ง เฮ้ยไอ้เฮียเอ้ยกูตายไอ้เล็กไอ้เล็กเก็บงานเล็กเก็บงานอ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ยนาลีขยมต่อ สู้ๆนะ ไหวไหมจ๊ะโป้ง โอ้ย โอ้ยตีโคตรแรงเลย โป้ง โป้งกูจะตายสู้ๆทุกคน อ้าวเฮ้ย นี่แน่ <laughs> นี่มันต้องเปิดเปิดเมปก่อนไหมเอานั้นก่อนก็ได้เออเอาไปก่อนเลยแหละเออตัดตัวไปก่อนเออตัดตัวไปก่อน โป้งโป้งโป้ง โป้งโป้ง เฮ้ยมันจบอย่างไวไม่ไหวนะ โอ้ยโอ้ก็ไม่จบอยู่ดีอ่ะ กลางเหอะ มันตีอีกแล้วนี่แน่ ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้ว <laughs> เฮ้ยไอ้ตรงนั้นอะ เต้านมโอ้เป็นการตายที่กูต้องการมากเลยมันอยู่ในอ้อมอก <laughs> อ้าวไอเนี่ยก็จบไอ้นั่นก็ตีอ้าวจบเกม เย้ ไว้เจอกันทุกคนบ๊ายบายไปเจอกันในคลิปนะบ๊ายบาย